สำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu NLR 130 แรงม้านะครับ เป็นตู้บรรทุกนะครับ ตู้เย็นพร้อมเครื่องทำความเย็นนะครับ อุณหภูมิสามารถทำติดลบได้นะครับ 14 องศานะครับ ทางเรานำเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ จากศูนย์ Isuzu เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car นะครับ จะมารีวิวรถบรรทุกนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดดูแล้วนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu NLR 130 แรงม้านะครับ เป็นตู้บรรทุกนะครับ ตู้เย็นพร้อมเครื่องทำความเย็นนะครับ อุณหภูมิสามารถทำติดลบได้นะครับ 14 องศานะครับ ตู้เย็นนะครับ เป็นตู้ต่อจากอู่ชอทวีนะครับ สภาพสวยๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับสำหรับรถคันนี้จดทะเบียนปี 2563 นะครับ ครับผมเดี๋ยวมาชมสภาพภายในตู้กันนะครับผม ด้านนี้นะครับเป็น เครื่องเย็นนะครับ หรือตัวอุณหภูมิที่จะทำความเย็นนะครับ นี่เป็นแอร์นะครับ อุณหภูมิสามารถลบได้ 14 องศา สภาพเครื่องยนต์นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ สวยงามนะครับ สำหรับสภาพเครื่องยนต์ทางด้านซ้ายนะครับรถเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ ป้ายไทเก่งนะครับ สวยๆเลยนะครับผม ตู้เย็นนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับ รถคันนี้มีเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกไฟฟ้า พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยนะครับ วิ่งใช้งานมานะครับ 369,623 กิโลเมตรนะครับ ทางเรานำเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ จากศูนย์อีซูซุเรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวนี้เป็น ตัวตั้งอุณหภูมิของแอร์นะครับ ใช้เปิดปิดแอร์นะครับ แต่ตั้งอุณหภูมิว่าเราจะใช้ติดลบเท่าไหร่นะครับ รถคันนี้ใช้ติดลบได้ 14 องศานะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ จดทะเบียนวันที่ 16 มีนาคม 2563 นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ กำลังมองหารถบรรทุกนะครับ Isuzu NLR 130 แรงม้านะครับ เป็นตู้เย็นสามารถทำอุณหภูมิลบได้ 14 องศานะครับ ตู้เย็นอู่ชอทวีนะครับ รถจดทะเบียนปี 2563 คันนี้นะครับ ทางเต็นท์ JJ Auto Car นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ 99,000 บาทนะครับ สนใจโทรมาติดต่อและสอบถามได้ที่เบอร์โทร 089-9192600 นะครับ เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ถึงประตูหน้าบ้านนะครับ เอกสารดีนะครับ เครดิตดีนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์คันนี้ได้เต็มเลยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ